เบกกี้เหรอเบกกี้
พี่แจ๊กกี้สวยไงพี่แจ๊กกี้สวยสุดหรออ่ะแล้วหนูเนยสวยไหมน้องเนยสวยไหม เอาสวยมากเลยแต่กระเป๋าสวยเลยอ่ะ ยังไม่เขินยังไม่เขินมาแล้วพี่แจ๊กกี้มาแล้วทางนี้ค่ะลูกพี่แจ๊กกี้อยู่ทางนี้ค่ะ
พี่อยู่ไหนนะครับ
ค่ะ น่ารักเลย พี่แจ๊กกี้มาแล้ว แหละ สองคนนี้ต้องเป็นล่ามแล้วนะวันนี้
ได้เลย
ได้เลย
พี่เบกกี้ต้องเป็นล่ามให้น้องด้วยนะน้องน้อง
ได้เลย
น้องเนยพูดได้
น้องเนยพูดได้ไหมถามก่อน
น้องเนยพูดได้ น้องเนยพูดได้จริงๆน้องเนยพูดได้ทุกคน
น้องจะบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมวันนี้สนุกมากเลยได้เต้นหลายเพลงไหม
ใช่วันนี้สนุกมากเลย เต้นหลายเพลงมากๆที่เนี่ยวันนี้เห็นในงานเต้นทุกเพลงเลย
เต้นได้ทุกเพลงเลยเก่งมาก
ใช่
โอเค พร้อมนะคะ โอเคค่ะค่ะน้องพี่แม็กก่อนเลยละกันค่ะค่ะ MCM เป็นคนก็น่ารักมากเล
น่ารักมากจริงเป็นคอลเลคชันและ
ย
collaboration ที่น่ารักสุดๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเออน้องมีความสดใสความน่ารักมากๆแล้วพอมาอยู่ในแบบกระเป๋าอะมันแบบมันพกความสดใสไปทุกที่เลยค่ะเชื่อว่าแบบคนซื้อกันเยอะแน่นอน
เอาตัวจริงเขากำลังพยายามฟังความสดใสจากเราเลยนะ
อ๋อใช่ไหม
ใช่
เอาพี่แจ๊กกี้แปลค่ะน้องรู้สึกยังไงคะวันนี้
พี่กี้ รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจรู้สึกแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดรู้สึกแบบว่าซูซ่ามากทุกอย่างมันแบบว่าเปล่งประกายดีใจที่ในวันนี้ได้มาอยู่บนกระเป๋า
อ่ะอ่ะอ่ะ
MCM
อ่า
เออ
สุดยอดถูกไหมจ้าเนย
ถ
อู่า
ก
แล้วแจ๊กกี้เป็นไงบ้างวันนี้เราเป็นหนุ่ม ที่มาแบบมาความหล่อความหล่อมา
โอ้วันนี้ผมพกความน่ารักแล้วก็ความหล่อมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็สู้สู้น้องเนยไม่ได้จริงๆวันนี้เราแบบว่ามาช่วย entertain น้องเนยนะครับผมใช่
ตอนนี้ entertain ไปกันหรือยังคะได้ entertain
entertain ไปประมาณนึงแล้วครับผมสนุกไหมน้องเนย
สนุ
อ่
ก
น้องเนย
า
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับเรา เป็นคอลเลกชันของเราเลย
เออเบคแฟร์เบคแฟร์
ต่อไปเป็นแฟร์นะคะ
เป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากๆดีใจที่ได้ร่วมงานกับ
ค่ะแล้วไงต่อจ๊ะ
MCM แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้เต้นหลายเพลงเลยใช่ไหม
อืม ใช
อ่า
่
น้องเนยบอกว่าพี่เบคเต้นด้วยนะคะ เต้นกับหนูไหมคะ
เต้นเพลงอะไรคะ
เต้นยังไงดีทุบโพกไหมทุบโพกไหม
แล้วยังไงดี
โอ้
อ่า
อ๋อมันคือเหรอ
น่ารั
น่ารักมากเลย
อันนี้คือเป็นการเจอกันครั้งแรกไหมคะของทั้งสามคน
ทั้ง3คนแบบรวมกันแบบนี้ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณทาง MCM ด้วยนะครับผมที่แบบว่าให้เราได้มาเจอกันวันนี้ได้มาแบบว่าได้มาดู Collection AW 25 นะครับผมของทาง MCM ก็เห็นแบบว่าน้องเนยได้มาอยู่ที่ Pop Up Store นี้ก็แบบว่าดีใจเลยทุกคนอะไรเงี้ยครับ
กระเป๋าสวยเนาะกระเป๋าสวยค่ะชวนมัมมัมซื้อหน่อยชวนมัมมัมซื้อหน่อย
น่ารักมากเป่าสวย ช่วยมาหมีซื้อหน่อย
อ่ะเร็วๆอ่ะมามีครับมามีอย่าลืมซื้อนะ
มาหมีครับ
ชวนมัมมัมซื้อ
มาหมีมาซื้อ
ครับ
แล้วซื้อเยอะๆเลยลูกมาซื้อมาจอง
ยาน มาหมีมาซื้อเยอะ
มาหกโมงหกเขาแล้วแต่เราก็จองนะ
Pop Up Store ที่ไอคอนสยามมามีมาซื้อเยอะๆนะคะ
เนี่ยมีเสื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะมีเสื้อที่เรา
ใช่มีเสื้อด้วยครับ
เสื้อด้วยเห็นไหม
ใส่กันอยู่นี่ไง
ใช่ มีเสื้อ
ไม่ได้มีแต่กระเป๋าอย่างเดียวมีเป็นคอลเลคชันเสื้อ
ใช
ใช่ค่ะ
่
เสื้อน่ารัก
ก็ มีเยอะมากๆก็ลองมาแบบมาช้อปปิ้งกันดูได้
แล้วเสื้อน้องเนยอยู่ไหนอะคะ
เสื้อน้องเนย
นี่ไง
น้องเนยไม่
น้องเนยถือกระเป๋าน้องเนย
บอกไม่มีไซส์อะ
นี่ไงน้องเนยใส่เป็นนี่อยู่เป็น
กระเป๋า
มันเป็นยังไงคะเป็น
เอียม ใช
เอียมเป็นเอียม่น่ารักน่ารัก
เป็นเสื้อให้พี่ๆเขาใส่
อ่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆอีกไหมคะน้องเนยตอนนี้เราแบบว่าฮอตมากจริงอ่ะ
น้องเนยหอมมาก
ฮอตมาก
ขอบคุณ
รวยมากด้วย
ขอบคุณทุกคนอยากให้ทุกคน
ที่มาหากันวันนี้
ขอบคุณที่มาหาวันนี้
พี่แจ็คกี้แปลไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกับน้องเนยอีกงานหน้าๆฝากสนับสนุนน้องเนยไปในทุกๆงานด้วยนะคะ
อ่า เราเจอทุกคนนะ
เราเจอทุกคนนะ
ต้องถามพี่เบคหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้เหมือนแบบ เป็นคนฮอตมากแล้วเราก็ฮอตเหมือนกันแต่ทุกคนฮอตหมดเลยนะเมื่อคืน
อ๋อสนุกสนุกมากเลยค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะเรารู้สึกว่าพอมีทั้งน้องเนยกับมีพี่แจ็คกี้มาด้วยเราเหมือนแบบยิ่งสนุกเข้าไปอีกค่ะ energy ดีมากๆเลย
โอ้โห เรียกว่าอันนี้เป็นการอะไรคะตบตา
เขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกันอยู่
อ่าฮะ
ใช่
เจ๊กี้ว่าเขาสื่อสารว่าอะไรคะสรุปเมื่อกี้ที่สบตา
เห็นด้วยใช่ไหม บอกว่าเห็นด้วย energy ดีมากวันนี้ใช่ไหมคะ อ่า
พี่ฝากถามความฮอตของน้องเขาหน่อยเขาเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
ที่ไหนครับ
เอาเงินไปเก็บไว้ไหน
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ในตู้เซฟ
อ๋อ
แล้วก็มีบางส่วนเก็บอยู่ในท้องเขาด้วยเหมือนกัน
อ่า
เอาเงินใส่ท้องเลยท้องเหรอ่คะ
ใช จริงๆเขาแบบมีกระเป๋าแบบกระเป๋ามิติ ใส่ไว้มันเยอะมากอะไรเงี้ย
ในนี้เหรอคะ
อ๋อใส่นี่ไง
<laughs> ใส่ไว้ในนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี
นี่ไง
ใส่กระเป๋า MCM สิใช่ไหมเต็มกระเป๋ายัง
้ ใช่ น่าจะเกินออกมาแล้ว ใส่ไม่พอ
น้องบอกยังน้องบอกยัง
ยังยัง
ครับ
ใครฝากก่อนจะพี่ฝากก่อนนั่น
ไปก่อนก็ได้
ก็ฝาก MCM Collection MCM X Butterbear ด้วยนะครับผมก็จริงๆมีลายน่ารักน่ารักเยอะมากแล้วก็กระเป๋าใบนี้ด้วยที่แบบว่ามี print screen ลายน้องมีเนยนี่เลยน่ารักมากคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้อยากเก็บสะสมอะไรเงี้ยเอาไปใช้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วค่ะก็ฝาก MCMxButterbear นะคะน่ารักมากๆบอกว่าทุกคนต้องมีแน่นอนค่ะ มันเหมือนจะพกความสดใสไปทุกที่อะค่ะ ใช่ไหม
อ่ะน้องเนยอยากอีกนะคะอยากพูดอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวพี่ช่วยแปลค่ะ
ฝาก
โอเคฝากทุกคนมาดู Pop-up Store ที่ไอคอนสยามนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น คอลเลคชันที่มัน พิเศษสุดๆ ที่แบบว่าน้องเนยได้มาร่วม collab ในครั้งนี้
สุดยอ
ใช่ครับผม
ดเก่งมากค่ะเก่งมากเรียบร้อย
แจ็คกี้ขอฝาก
ค่ะ
แจ็คกี้ขอฝาก fan con แจ็คกี้ได้ไหมครับ
อ่า
แจ็คกี้จะมี fan con วันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับผม ยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาดูแจ็คกี้กันเยอะๆนะครับผมจัดที่ Central World House ชั้น 7 นะครับ ก็อยากชวนน้องเนยแล้วก็ชวนพี่เบคไปดูด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลย
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เลยเก่งมาก
ขอบคุณนะครับ เก่งอ่ะ
เก่งไหม
เก่ง
เราก็เก่งสองคนเก่งหมดเลย
ครับ ได้ครับ